บรรดาญาติโยมทั้งหลาย เวลานี้ก็ถึงเวลา ในการแนะนำในการเจริญกรรมฐานในวันแรก ความจริงการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าหวังผลกันจริงๆนี่มันก็ไม่ยาก แต่ว่าก็ขึ้นกับกำลังใจ โดยมากที่เราปฏิบัติกันมักจะดูหนังสือกันมาก ความจริงการดูหนังสือมากแต่เป็นของดี แต่ว่าพอดูลีลาหลายๆอย่างเข้าเลยไม่รู้เอาอย่างไหนดี วันนี้ก็จะขอพูดแต่โดยย่อ คือเอาจุดใดจุดหนึ่ง การเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกจริงๆก็เหมือนกันหมด นั่นคือว่าตอนแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้ระมัดระวังนิวรณ์5ประการ คำว่านิวรณ์5ประการก็คือ1กามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ แต่ความจริงนิวรณ์5ประการนี้เราเอาชนะไม่ได้ จะชนะได้ต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีก็ได้แค่2ข้อมัน5ข้อ ต่อไปเมื่อเป็นพระอรหันต์นั่นจึงจะชนะได้ทั้ง5ข้อ เมื่อเราชนะเรารู้เราเอาชนะไม่ได้ตลอดกาลก็เอาชนะเฉพาะเวลา ถ้าทำอย่างนี้ทุกคนจะเบาใจ การที่เราจะเอาชนะนิวรณ์เฉพาะเวลาเวลาจุดเล็กๆเวลาสั้นๆอย่างนี้ดี ไม่หนักใจ การปฏิบัติจริงๆเพื่อการชนะเขาต้องทำกันแบบนี้ นี่วิธีที่เราจะชนะนิวรณ์ระยะสั้นๆเราทำยังไง อันดับแรกก็พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่ถ้าเรียกว่าอานาปานุสติ เป็นกรรมฐานสำคัญในกรรมฐาน40พื้นฐานใหญ่กรรมฐานจริงๆมี40กองและมี40ข้อ กองนี้เป็นกองที่มีความสำคัญมาก ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นทุกคนเพิ่งเข้าใจว่าเวลานั้นเรามีสมาธิ เพราะคำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจ ถ้าตั้งใจอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นชื่อว่ามีสมาธิ และคำว่าสมาธิไม่ใช่ว่าแน่วแน่จนทั้งไม่รู้อะไรเลย การที่ไม่รู้อะไรภายนอกแต่รู้ภายใน นั่นคือกำลังใจโพลงอยู่สว่างอยู่แต่เกิดการภายนอกยุงกินลิ้นกัดไม่รู้เรื่อง เสียงดังไม่รู้เรื่องนั่นเป็นเรื่องของฌานสี่ ที่ยังไม่มีความจำเป็น อันดับแรกถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะควบคุมกำลังใจขั้นแค่คณิกะสมาธิก็ดี อุปจารสมาธิก็ดีอย่างเก่งแค่ปฐมฌานก็ใช้ได้พอแล้ว ก็ถ้าคนที่มีสมาธิถึงปฐมฌานอาการเป็นอย่างนี้ คือว่าเสียงทุกอย่าง เราจะได้ยินทั้งหมดเสียงวิทยุก็ดีโทรทัศน์ก็ดีคนคุยก็ดีคนทะเลาะกันสุนัขเห่านกขอน อะไรทุกอย่างได้ยินชัดเจนแจ่มใสตามเดิม แต่ว่าเวลานั้นเราไม่รำคาญในเสียง ถ้าขณะใดที่ภาวนาอยู่ก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ตาม เวลานั้นได้ยินเสียงทั้งหมดแต่ว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถรู้ลมหายใจเข้าออกได้ภาวนาได้ตามปกติเวลานั้นจิตของทุกคนได้เข้าถึงปฐมฌานเอาแค่นี้พอแล้ว <coughs> ก็รวมความอันดับแรก ที่เราจะเข้าไประงับอารมณ์ของจิตก็ใช้อานาปานุสติ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ก็ควรจะภูมิใจขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอยู่เวลานั้นจิตเป็นสมาธิ จะได้ในเวลานานนั้นในเวลาเร็วก็ไม่มีความสำคัญ แต่ก็เป็นธรรมดาของจิตเพราะจิตของเราคบนิวรณ์มาไปอสงไขยกับ อยู่ๆจะบังคับให้จิต ห่างจากนิวรณ์แยกจากนิวรณ์ทันทีใดย่อมเป็นไปไม่ได้ นิวรณ์ที่มีความสำคัญอันดับแรกก็คืออุทธัจจะกุกุจจะ ที่ได้แก่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านรำคาญ ถ้าเราจะบังคับให้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกมันจะได้ชั่วขณะเดียว ว่าเดี๋ยวหนึ่งจิตก็เผลอไปคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกอารมณ์ที่คิดอย่างอื่นนอกจากรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เป็นอารมณ์ฟุ้งซ่าน มันก็เป็นของธรรมดาของบุคคลผู้ฝึก ความจริงอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่เราก็ไม่สามารถจะบังคับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัย แม้แต่พระอรหัตมรรคยังมีอุทธัจจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน จะไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆคือพระอรหัตผล ฉะนั้นถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นกับญาติโยมพุทธบริษัทก็จงอย่าตำหนิตัวเองว่าเลว ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ในเมื่อมันฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นไม่รู้ไม่ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ถ้าเรารู้ตัวว่าเวลานี้อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเสร็จแล้ว เราก็เริ่มต้นใหม่เอาจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกใหม่ ก็ต้องสลับกันแบบนี้ นี่การภาวนาการเจริญกรรมฐานส่วนใหญ่ให้มีการภาวนาด้วย การภาวนานี่ก็มีความสำคัญ ในตอนต้นจะถือว่าภาวนาว่ายังไงก็ได้ <coughs> คือการฝึกตอนต้นยังไม่เข้าประจำกอง ถ้าไปตอนกลางถ้าเจริญกรรมฐานประจำกองนี้ต้องภาวนาจำกัดกองเข้ากองกรรมฐานนั้นๆแต่ว่าในตอนต้นนี่เขาให้เข้าใช้กรรมฐานคือพุทธานุสติก่อน แต่บทภาวนานี้ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนโปรดทราบว่าที่นี่ไม่จำกัด ท่านจะเคยภาวนายังไงมาคล่องตัวไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกดีย่อมมีผลเสมอกัน ถ้าเปลี่ยนเข้าจะเป็นการขึ้นต้นใหม่ย้อนถอยหลังไม่ดีว่าเรื่อยไปตามเดิม ถ้าญาติโยมที่ไม่ถนัดอย่างอื่นมาก่อนหรือไม่เคยทำให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ พุทโธนี่เป็นพุทธานุสติกรรมฐานคือนึกถึงพระพุทธเจ้าโดยตรง ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้ตอนต้นๆไม่ต้องทำอะไรมาก คือยังไม่ต้องจับภาพพระพุทธรูปยังไม่ต้องนึกถึงภาพพระรูปมันจะวุ่นวายไป ถ้ากำลังจิตชินมีการทรงตัวดีตามสมควร หลังจากนั้นเมื่อจิตทรงตัวได้พอควรก็ให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ พระพุทธรูปมีมากท่านชอบองค์ไหนได้ทั้งหมดให้นึกถึงองค์นั้นเป็นสำคัญ แล้วก็หายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธนึกถึงภาพพระพุทธรูปไปด้วย การนึกถึงภาพพระพุทธรูปโดยเป็นกสิณสองอย่าง คือเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นกสิณด้วย ที่ว่าเป็นกรรมฐานสองอย่างไม่ใช่กสิณสองอย่างเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นกสิณด้วย ถ้าขณะนั้นท่านนึกถึงพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้า เวลานั้นเป็นพุทธานุสติ ถ้ามีความรู้สึกว่าพุทธรูปองค์นั้นเป็นสีเหลืองเป็นปีตกะกสิณ ถ้าพุทธรูปองค์นั้นเป็นสีขาวเป็นอาโลกสิณ ถ้าพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นสีเขียวเป็นนีลกสิณอย่างนี้เป็นต้นถ้าพระพุทธรูปแก้วเป็นอาโลเป็นโอทาตกสิณ รวมความการเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นกสิณ เวลานั้นก็เป็นว่าการเรียนกรรมฐานสามกองร่วมกันหนึ่งอานาปานุสติ สองพุทธานุสติสามกสิณ ถ้าเอาพุทธานุสติอย่างเดียวนึกถึงพระเจ้าอย่างเดียวอย่างนี้ ก็สมาธิของทุกคนจะได้เพียงอุปจารสมาธิหรือว่า ปฐมฌานเป็นอย่างสูง ถ้าจับภาพพระพุทธรูปด้วยอย่างนี้จะเข้าถึงฌานสี่ที่สุดของกรรมฐานกองนี้ถึงจะถึงฌานสี่ ก็รวมความเอาแค่ต้นๆว่าจับภาพพระพุทธรูปได้บ้างไม่ได้บ้างตามธรรมดา แต่ความจริงนึกถึงภาพพระพุทธรูปนี่ดีเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายเพราะกสิณก็เป็นการปฏิบัติง่าย กสิณเป็นกรรมฐานหยาบ เป็นเหตุให้จิตเป็นสมาธิหรือเข้าฌานถึงฌานได้ง่าย อันดับแรกละหนึ่งให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าบังเอิญบางขณะถ้าภาวนาด้วยเกิดรำคาญมันก็มีเหมือนกัน เกิดรำคาญถ้าภาวนาด้วยมีอาเจียนอารมณ์จิตฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่เอาพุทโธไม่เอาแล้วเลิกกันเอาแค่รู้ลมหายใจเข้าออกก่อน หายใจเข้าก็รู้อยู่หายใจออกก็รู้อยู่ หายใจเข้าหายใจออกจะลืมว่าเป็นอานาปานุสติถ้าถามว่าถ้าจิตมันรำคาญเวลาที่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพุทโธ เอาแค่รู้ลมหายใจเข้าออกจะเป็นบุญไหม ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานอานาปานุสติเป็นกรรมฐานใหญ่มากคุมกรรมฐานอีก39กอง เป็นแม่บาทเลย ก็ต้องตอบว่ามีบุญหนัก พระขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นจิตของทุกคนว่างจากกิเลส การเจริญกรรมฐานนั้นต้องการอย่างเดียวคือฝึกจิตให้ว่างจากกิเลส ถ้าจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นไม่นึกถึงอะไรเลยนึกถึงลมอย่างเดียวเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลส ถ้าบังเอิญเราสามารถทำจิตว่างจากกิเลสสัก วินาที 2-3 วินาทีก็ตามจิตฟุ้งซ่านใหม่ จิตก็คิดโน่นคิดนี่ไปแล้วต่อไปไม่รู้สึกตัวก็จับอานาปานุสติใหม่จับลมหายใจเข้าออกใหม่ หายใจเข้ารู้อยู่หายใจออกรู้อยู่จิตว่างจากกิเลสพอเดี๋ยวจิตก็คิดต่อไปอีก คิดเรื่องเข้ามา อย่างนี้จะถือว่าเป็นบุญไหม ก็ต้องขอตอบตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระสารีบุตร ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพิสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดสามารถทำจิตให้ว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียวเราถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน จำให้ดีนะ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร บุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งมันแป๊บเดียว เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานอันนี้พระเจ้าสรรเสริญขนาดนี้นะ ก็ทีนี้มาพูดคุยกันว่าถ้ามีจิตเป็นขณิกะสมาธิอย่างนี้ที่เรียกว่าขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย คนที่มีกำลังจิตเป็นขณิกะสมาธิจะเจริญวิปัสสนาญาณได้ไหม จุดจบของการเจริญกรรมฐานอยู่ที่วิปัสสนาญาณ ขณะที่ทรงสมาธิเป็นสมถภาวนาก็ดีทรงศีลก็ดีนี่เป็นตอนต้น เป็นการฝึกกำลังใจให้มีจิตทรงตัว ถ้าจะถามว่าถ้าเราจะปฏิบัติเฉพาะวิปัสสนาญาณอย่างเดียวได้ไหมก็ขอตอบว่าเจ๊ง เพราะอะไรไหมคำว่าเจ๊งคือไม่ได้อะไรเลย บ้านทุกหลังจะต้องมีเสา จะต้องมีคานชั้นใด กรรมฐานก็เหมือนกันจะต้องมีศีลต้องมีสมาธิ ถ้าขาดศีลที่อย่างเดียวสมาธิไม่มีการเกิด ถ้าขาดสมาธิแล้วตัวปัญญาวิปัสสนาญาณก็ไม่เกิดเหมือนกัน ก็ทุกคนต้องเข้าใจตามนี้ตอนนี้มาว่ากันถึงว่าถ้าเรามีสมาธิเล็กน้อยแค่ประเดี๋ยวเดียวจิตก็ฟุ้งซ่าน ถ้าเราจะเจริญวิปัสสนาญาณจะได้ผลไหม ก็ขอนำเอาเรื่องเก่าที่เคยเล่าให้ฟังมาเล่าสู่กันฟัง ว่าท่านเองมีกำลังใจแค่ขณิกสมาธิอันนี้ว่ากันถึงนิพพานเลยนะ พระโยดาเจริญกรรมฐาน คือพระติสสะ พระติสสะนี่เกิดในบทในสมัยพระพุทธเจ้า แต่ว่าพอบวชแล้วไม่นานถ้ามีความเลื่อมใสในพระเจ้าแต่ว่าบวชแล้วไม่นาน ก็ปรากฏว่าป่วยเป็นโรคตุ่มเล็กๆมีตุ่มเล็กๆเกิดขึ้นตามตัวทั่วตัว ต่อมาตุ่มเล็กๆก็ค่อยโตทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่งถึงผลส้ม พอเท่าผลส้มก็ปรากฏว่าแตกเป็นน้ำเหลือง น้ำเหลืองไหลทั่วตัว พอแตกเป็นน้ำเหลืองไหลทั่วตัวแล้วก็ปรากฏว่าท่านก็ลุกไม่ขึ้นพระที่ปฏิบัติ ก็ไม่สามารถปฏิบัติต่อไปได้ ไอ้หนูนี่จะไปไหนวะฮะ ยังเขาจะฟังอะไรกันฮะ ทำไมเดินรุ่มร่างเขาจะฟังอะไรกันฮะทั้งตัวเจ็บทั้งตัว
เอาละ เดี๋ยวก็เข้า ไม่มีอะไรยาก
เมื่อกระดูกแตกหมดก็ลุกไม่ขึ้นน้ำเหลืองไอ้ตุ่มๆก็แตกน้ำเหลืองไหลทั้งตัว ต่อมาพระปฏิบัติอยู่เห็นท่าไม่ไหวก็ต่างคนต่างทิ้ง ก็บังเอิญวันนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาเช้ามืด ทรงตรวจปณิสัยของสัตว์ ก็เป็นว่าพระติสสะตกอยู่ในข่ายพยาน ทรงทราบว่าวันนี้ติสสะวันรุ่งขึ้นนี่ติสสะจะเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยสมิทายาน แล้วก็เมื่อได้เป็นอรหันต์แล้วก็จะนิพพานเพราะการป่วยหนัก ตอนเช้าพระเจ้าเมื่อฉันเสร็จ ก็เสด็จจากที่ประทับเดินเรื่อยเข้ามา ถึงกุฏิพระติสสะท่านก็แวะเข้าไป พระที่นั่งอยู่ทั้งหมดก็ไม่ทราบพระเจ้าจะไปไหน เมื่อแวะเข้าไปแล้วท่านเห็นพระติสสะนอนสมลุกไม่ขึ้นกระดูกก็แตกทั้งตัว นอนสมแบบนั้นท่านก็เข้าไปเห็นน้ำเหลืองมันไหลทั่วตัวผ้าก็เปื้อนน้ำเหลืองท่านก็เปลื้องผ้าออก ตั้งใจจะเอาไปต้มพอดีพระเข้ามาบอกว่าการต้มผ้าที่เปื้อนน้ำเหลืองข้าพเจ้าทำเอง พระก็เริ่มติดไฟต้มพระพุทธเจ้าก็ทรงเอาผ้าเล็กๆไปจุ่มน้ำร้อนให้พออุ่นพอดีพอดีแล้วก็มาเช็ดตัวพระติสสะ เช็ดตัวจะต้องน้ำเหลืองทั้งหมดแห้งจากตัวหมดไปจากตัวแล้วเกลี้ยงจากตัว พระติสสะก็มีอารมณ์โปร่ง เวลานั้นพระที่เอาผ้าไปต้มถ้าต้มแล้วสะอาดแล้วก็ตากแห้งเสร็จก็มาให้พอดี พระพุทธเจ้าก็ช่วยให้พระติสสะนุ่งห่มถ้าลุกไม่ไหวแล้วกระดูกแตกทั้งตัว พระติสสะมีอารมณ์โปร่งน้ำเหลืองแห้งเมื่อแล้วก็อาศัยที่พระเจ้าเมตตาแบบนั้นก็มีจิตปลื้มใจ มีปีติเกิดขึ้นพระเจ้าจึงตรัสว่าติสสะ อาจิรังวัตยังกายโยเป็นต้น บาลีเขาว่าแค่นี้นะ พูดไปนานๆจะรำคาญ อาจิรังวัตยังกายโยร่างกายของเธอนี้ อีกไม่ช้าแล้วจะมีวิญญาณไปปราดแล้วก็หมายความว่าจะตาย จะมีวิญญาณออกจากร่าง ในเมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วร่างกายนี้ก็เป็นวัตถุธาตุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้ง ใครลงคนตายไม่มีใครต้องการเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ความจริงพระติสสะไม่เคยได้ฌานสมาบัติ เมื่ออาศัยมีธรรมปีติความปลื้มใจในพระพุทธเจ้ามาสงเคราะห์อย่างหนึ่ง ในประการหนึ่งเพราะอาศัยบุญเก่าเข้าสนอง ท่านรับฟังเทศอย่างย่อๆเพียงเท่านี้ พอพระพุทธเจ้าเทศจบพระติสสะก็เป็นอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน และก็นิพพานในขณะนั้น อย่าลืมนะว่าขณิกสมาธิมันสามารถเป็นอรหันต์ได้ทั่วเขาจะเรียกว่าไม่นานนักใช้กำลังตามนี้นะ คือว่าการที่พระเจ้าเทศข้อนี้ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณที่บุคคลญาติโยมไหนควรจะนำเอาไปใช้ ว่าจิรังวัตยังกายโยบาลีไม่ต้องจำก็ได้ที่เขาบังสกุลเป็น เวลาพระบังสกุลเป็นที่ว่าบทนี้ไม่ต้องจำบาลีคุณโยมนะ ว่าร่างกายนี้ในไม่ช้าจะมีวิญญาณไปปราดแล้วคือวิญญาณจะออกจากร่าง ในเมื่อวิญญาณออกจากร่างของเราพูดภาษาไทยเข้าใจชัด ร่างกายนี้ก็เหมือนกับเป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาต้องทอดทิ้งไม่มีใครปรารถนาเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์คิดอย่างนี้ก็ได้ และคิดต่อไปว่าร่างกายนี้มันไม่พ้นจากความตายแน่ยังไงไงก็ต้องตาย เราก็มองไปดูสภาพของคนอื่นที่เขาตายขณะที่อยู่ก็มีความรักมีความปรารถนาซึ่งกันและกัน แต่พอตายแล้วทุกคนต่างคนต่างตั้งใจรังเกียจ มันก็เป็นที่น่ารังเกียจของคนเพราะว่าระบบ อวัยวะต่างๆมันไม่สามารถทำงานปกป้องได้ ตัวสิ่งที่เป็นน้ำเหลืองน้ำหนองเลือดก็ตามที่มีในร่างกาย ถ้าชีวิตยังทรงอยู่มันสามารถจะปิดจะกั้นไว้ได้ทวารไม่เปิด แต่ว่าพอตายแล้วอวัยวะต่างๆมันก็ไม่ทำงานมันก็ไม่ปิดน้ำเหลืองก็ไหลออกมาน้ำเลือดก็ไหลออกมาเป็นต้น รวมความว่าเกิดความสกปรกโสโครก เป็นว่าร่างกายของเขาฉันใดร่างกายของเราก็ฉันนั้น รวมความว่าถ้าการเกิดยังมีเพียงอย่างนี้เพียงใด การที่จิตร่างกายจะต้องปราศจากวิญญาณก็ต้องมีเหมือนกันอย่างนี้แล้วเราก็ต้องทุกข์แบบนี้แล้วเราคิดเอาเองนะ แต่ว่าที่พระพุทธเจ้าคิดเอาตามความเป็นจริงที่พระเจ้าท่านเทศน์ไม่ยาว ว่าติสสะ อีกไม่นานนักร่างกายนี้จะมีวิญญาณไปปราดแล้วจะเป็นวัตถุธาตุที่บุคคลพึงทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ เพียงท่านพูดเพียงเท่านี้พระติสสะเบรหันพร้อมไปสมิทายานนี้ทั้งที่มีสมาธิเป็นคณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย เมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบ ก็ปรากฏพระติสสะก็ตาย เวลานั้นพระสงฆ์ทั้งหลายที่เป็นปุถุชนก็ยังไม่ทราบว่าพระติสสะไปไหน แต่พระอริยเจ้าที่ได้ตั้งแต่วิชาสามขึ้นไปท่านทราบ วิชาสามก็ดีปัญญาหกก็ดีปฏิสัมทายานก็ดี อย่างนี้สามารถติดตามจิตของคนได้คนที่ตายไปแล้วก็ดีสัตว์ที่ตายไปแล้วก็ตาม จะไปสถิตอยู่ไหนพระอริยะขนาดนี้ท่านสามารถรู้ได้ทันทีทันใดไม่ต้องนั่งหลับตา เห็นพับต้องการพับรู้ได้ทันทีแต่ว่าเวลานั้นพระที่เป็นปุถุชนก็มีมาก พระที่เป็นปุถุชนยังกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เวลานี้พระติสสะตายแล้ว อยากจะทราบว่าพระติสสะไปอยู่ที่ไหน อันนี้สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวลานี้พระติสสะไปนิพพานแล้ว พระก็ได้ถามว่าพระติสสะเป็นอรหันต์เมื่อไรพระเจ้าค่ะ เป็นพระอรหันต์เมื่อไรพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าติสสะเป็นอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน เมื่อตถาคตพูดจบ เวลานี้เธอก็ไปนิพพานพระก็ถามกฎของกรรม ถามพระพุทธเจ้าว่าพระติสสะ ไปนิพพานได้โดยง่ายเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุ เพราะถ้าพูดในชาตินี้พระติสสะยังไม่เคยบำเพ็ญทานกองการกุศลในพุทธศาสนา เพราะว่าพบพระพุทธเจ้าวันแรกฟังเทพพระเจ้าจบเดียวมีความเลื่อมใส ก็ขอถวายตัวเพื่อบวชแล้วก็บวชก็ยังไม่ได้ทำบุญอะไร ไม่ได้ฟังเทศกันเดียว พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่ติสสะไปเป็นอรหันต์ได้เพราะอาศัยกรรมเก่า ก็ว่าในสมัยพระเจ้าสมณามว่าพุทธกัสสป เวลานั้นติสสะเป็นคนยิงนกขายให้จำให้ดีนะ ญาติโยมที่วันนี้ก็ถามหลายคนที่ต้องตั้งร้านอาหารมันก็เรียกว่าทำปาณาติบาตโดยทางอ้อมแต่ความจริงก็ไม่อ้อมมาชนเลย ถ้าสั่งซื้อปลาอะไรก็เหมือนนั้นนะสั่งซื้อเนื้อไม่แน่นะ สั่งซื้อเนื้อจะถือว่าบาปยังไม่บาปเพราะเราไม่จ้างไม่สั่งให้เขาฆ่าแต่สั่งซื้อปลาเนี่ยเราต้องนำมาฆ่าอันนี้มันชนแน่ ก็ฟังเรื่องพระติสสะไว้ ว่าในสมัยนั้นพระติสสะเป็นคนยิงนกขาย บางวันถ้าได้มามากขายวันนี้ไม่หมด ขั้นจะย่างถ้าวันนี้ขายวันพรุ่งนี้ราคาก็ถูก จะเก็บไว้เป็นๆจะปล่อยไว้ตามธรรมดาก็เกรงว่านกจะบินหนี จึงหักกระดูกแข้งเสียบ้างหักกระดูกปีกบ้าง ป้องกันนกวิ่งหนีเพราะการหักกระดูกแข้ง ต้องป้องกันนกบินหนีเพราะหักกระดูกปีก อาศัยที่กฎของกรรมแบบนี้ท่านติสสะเกิดมาชาตินี้ ที่กระดูกต้องแตกทั้งตัวเพราะหักกระดูกนก ที่เป็นเรื่องผุพองทั้งร่างกายก็แล้วผุพองแตกเป็นน้ำเหลืองทั้งตัวเป็นแผลทั้งตัว ก็เพราะอาศัยที่ฆ่านก นี่เป็นกฎของกรรมเก่านะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ตัดต่อไปว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่ว่าที่ว่าติสสะปฏิพานได้โดยฉับพลัน เพราะว่าในสมัยที่กำลังฆ่านกขายนั่นเองในสมัยนั้นขณะนั้น วันหนึ่งปรากฏว่ามีพระอรหันต์ไปบิณฑบาตที่นั่นไปองค์เดียว ความจริงท่านติสสะท่านก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์เพราะพระนี้ไม่มีอิทโนไม่มีบั้งใช่ไหมความจริงมีบั้งก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามีบั้งไม่ใช่อรหันต์ มันติดโลก คือว่าพระก็ท่านก็ไปองค์เดียวแต่ว่าท่านติสสะมีความรู้สึกว่าเรานี่ทำบาปทุกวัน เราไม่เคยได้ทำบุญเลยวันนี้พระมาโปรดถึงหน้าบ้านเราควรจะทำบุญบ้าง ก็ไปนิมนต์พระให้ท่านเข้ามาในบ้านสั่งให้แม่บ้านเอาอนกทำอาหารให้ดีที่สุดเท่าที่พึงดีได้ เมื่อแม่บ้านทำเสร็จเขาก็เอาข้าวใส่บาตรเอากับข้าวห่อแกงห่อกับตามที่ทำได้แล้ว ใส่ในบาตรพระเมื่อเต็มแล้วเป็นที่พอใจก็ต้องประเคนพระท่านท่านก็ไปฉันที่วัดของท่าน พระพุทธเจ้าบอกว่าเพราะอาศัยผลของทานในกาลก่อน ที่ตั้นติสสะเป็นพรานฆ่านก และก็ได้ถวายทานกับพระอรหันต์เพียงบาทเดียวครั้งเดียวในชีวิตไม่ได้ทำอีก แต่ผลของทานนี้บันดาลให้ติสสะเป็นอรหันต์ในชาตินี้โดยฉับพลัน ก็รวมความว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จงอย่าไปเร่งรัดสมาธิมากเกินไป ก็ไปเร่งรัดสมาธิว่าวันนี้ต้องการฌานหนึ่งพรุ่งนี้ต้องการฌานสองต่อไปต้องการฌานสามต้องการฌานสี่ วันนี้ต้องการฌานนั้นฌานนี้ถ้ามีความต้องการอย่างนั้น จิตจะไม่เข้าถึงฌานเลย เพราะว่าจิตมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน การเจริญกรรมฐานต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุข ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าวันนี้เราต้องการฌานอะไร ตั้งใจเพียงว่าขณะนี้เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ถ้าภาวนาแล้วก็ภาวนาด้วยขณะนี้เราภาวนาสมมติว่าภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกตามว่าพุทหายใจออกนึกตามว่าโธแต่คำภาวนานี้ไม่จำกัดนะ ตอนนี้ถ้าภาวนาไปได้เล็กน้อยแล้วก่อนภาวนาเราอยากเจริญวิปัสสนาญาณ ก็เริ่มต้นเอาแบบง่ายๆวิปัสสนาญาณอ่อนๆแต่ก็ไม่อ่อนนักนะ นั่นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตานี่จะว่าอ่อนก็อ่อนจะว่าเข้มแข็งก็เข้มแข็งว่าสามารถถึงนิพพานได้ ถ้าจะว่าอ่อนก็เป็นอารมณ์คิดง่ายๆในตอนต้นคืออนิจจังที่ว่านึกถึงความตามความเป็นจริง เอาเราไม่ต้องเอาใคร ว่าร่างกายของเรานี้มันเป็นอนิจจังมีสภาพไม่เที่ยง เกิดจากความเป็นเด็กแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนวัยกลางคนแล้วก็เป็นคนแก่ แต่ความไม่เที่ยงของร่างกายมีอีกว่าเวลานี้เราอิ่ม ความอิ่มอีกเดี๋ยวเดียวก็สลายตัวไปเดี๋ยวก็หิว และเมื่อความหิวเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่อนิจจังอย่างเดียวเป็นทุกขังความทุกข์เกิดขึ้น แต่ต่อไปแล้วกินอิ่มแล้วอิ่มไม่นานความอิ่มสลายตัวไปก็เป็นอนัตตา ก็รวมความอาการทรงกายแบบนี้หนึ่งมีแต่ความไม่เที่ยง มีความแปรปรวนสองร่างกายเต็มด้วยความทุกข์สามร่างกายเป็นอนัตตาคือมีการสลายตัว ถ้าเราจะเกิดอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยกี่ชาติก็ตามก็สภาพอย่างนี้ก็ปรากฏเราก็มีแต่ความทุกข์ หาความสุขจริงไม่ได้ความสุขจริงๆที่จะมีกับเราได้คือนิพพาน คนที่จะไปนิพพานขั้นแรกต้องทำอะไรบ้างเอามุมแรกจริงๆหนึ่ง ใส่กายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ต้องตายนี่ลืมไม่ได้ รายการที่สองวิจิกิจฉาเราจะไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จะยอมรับนับถือด้วยปัญญา รายการที่สามศีลปตปรามาสจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกคนบรรดาพระพุทธศาสนิกชนทั้งหลายถือว่าทุกท่านเข้าถึงมุมแรกของพระนิพพานแล้วคือพระโสดาบัน อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านหมดเวลาพอดีขอทุกท่านหันหน้าทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน ตอนนี้ไปตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัยก่อน